สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องครัวลำเพลินแม่สุภาพนะคะ
ปีตีตี
คลิปนี้สิพาไปเบิ่งน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ
ข้าวเดียวหนึ่ง
เมื่อกี้ไปยืนแจกน้ำมาแล้วเพิ่นมานั่งเฮ็ดอิหยังอยู่นี่เนาะพี่น้องเข้ามาเบิ่งกัน
ฟังไหมยี่สามบาทผมมาฟังเข้าไหม
เวิร์กเต็มเป็นนางเอกเอ็มวีมากกว่าเรา
เอ้ยร้อนเหรอคะ
บอ ถ่ายเป็นอย่างงี้มี
พัดลมสองตัวจอ
ครับเบิ่งได้พี่น้องครับวันที่แปดนี้ครับ
<laughs> เพิ่นฮ้อน
เพลงใหม่อยู่
ฉบับเต็มอิงเป็นนางเอก
น่ารักมาก ผู้ชายอยากจ้างเราไปเป็นนางเอกบอกเด้อ
นะ
ค่าตัวค่าตัวแพงอยู่
แต่การนางเอกใช่ครับเราเป็นนางเอกกันเด้อ
แต่ก็การเป็นนางเอกเพราะว่าติดหนึ่งมาแรงตลอด
ใน
เออ
ต้องไป
เอ้า
ต้องไปขอพ่อโจไว้ถ้าติดดึงมาเลี้ยงนี่ให้ยังนางเอก
อุ้งอิง อุ้งอิง คือบอกขอให้พ่อนอนร้องจากเพลงหนึ่งออกซิงเกิลน้ำแน่
ผู้หญิงผู้เดียวเว้นหาชีพแล้ว
อามาเดี๋ยวจะเข้าเขาก็อย่าโดอย่าผีมาพูดอ่ะ ผีมันว่าจะจางหายไป
เฮ้ยปานเพิ่นเห็นเพิ่นแจ้งหน้า
เออ
เออก็สิอยากกี่แบบสีเหลืองเออเตออยู่นะเว้
รอหัวจักแล้วเขาได้เถาะ
ว้า
ขี่นะบอ
ย อีทองคำเว้ยคือว่าจับมาแบบดมเบิ่งเนี่ยมันเป็นผีของแถบ่
อ้าวไอ้ไปเช็ดฉี่ละไอ้เอาจังกวนไอ้จังเอาเอาตุ่มอึ้งไม่ให้อุ้งอิงขึ้น
แม
แต่เราบ่ได้
่ เศรษฐีเราเฮ็ดต้มอึ่งให้น้องกินมาซั่นว่าคือว่าแนวนั้น
ที่กี่ดิ
แล้วทำไมดีแท็กเราหมุนเดียวเดียว
แซ่บบ่ล่ะต้มอึ่งเมื่อคืนนี่
อ้าว แม่
เอาแม่แม่บายหาแม่ก่อนหลบทางยางน้อง
ทำไมก็ เหมือนเดิมแหละรูปเดิมๆ เหมือนเดิมแหละ
เพิ่มเติมคือได้เยอะขึ้น
มันไม่มืดหรอกก็จิตให้เห็นแค่นั้นพอ สว่างหลายคนกับ
โอ้
ค่ายหลาย
รูปอะไรเนี่ย
อุ้ยน่ารักอ่ะ
อ๋อรูปอิหยังพี่น้องใส่เบิ่ง
อ๋อสาวเกาหลีมาใส่
เบิ่งนำแหน่ เฮ้ย
คือคิมขยอนค่ะ คิมขยอนคุง
อ้าวคือว่าคุ้ง
ไม่ใช่ไอคิมมือตบเลยนะคิมขยอนคุงของสาวเกาหลีได้ไหม
<laughs>
มาแม่อ้ายมาแม่มาฝ้าวถือเอาได้ฝ้าวทายเอาได้ตอนนี้ มีเวลาฝ้าวทายไหม หลังจากนี้เธอเสียแล้วเนี่ย สักครู่นะคะพี่หมอนค่ะ
มาลูกมา
อุ๋งอิ๋ง
อ่ะเดี๋ยวให้พี่หมอ
เอ่ออันแม่แม่ เอฟ ซี กำลังมาพี่น้อง เพิ่นมาขอถ่ายรูป
แจ้ง
เออแม่แม่ เอฟ ซี เพิ่นก็ขอจับมือน้อง
รีบถ่ายเลยนะคะ เดี๋ยวน้องขึ้นไป check sound นะคะ
อ่ะลูกอ่ะเดี๋ยวขอยายหน่อย อ่ะหนึ่งสอง หนึ่งสอง โอเค
มีอีกไหมคะ เดี๋ยวให้พี่พี่หมอนถ่ายให้ก็ได้ค่ะ พี่หมอนถ่ายให้ก็ได้นะคะ
นี่ผู้จัดการนี่ผู้จัดการ
น้องต้องไป
คอยคอยจัดการเวลาน้องต้องขึ้นห้านแล้ว
น้องจะต้องไปเฮ็ดหน้าที่นะคะ ตามหน้าที่ของน้องต้องทำนะคะ
ค่ะ
ถ้าไม่ทำก็คือต้องทำนะคะ
<laughs> เอา จังไหนจังไหนนะ
คือต้องทำนะคะ
เออก็คือต้องทำ
คือต้องทำนะคะ
ต้องทำเพราะว่ามีหน้าที่เนาะ
ฮะ มีอะไรล่ะคะ ทั้งสอง
นี่ ขอลายเซ็นเซ็นเสือน้อง
ศูนย์ศูนย์ อีกสักหนึ่งกล้องนะคะคุณพี่ค่ะอีกสักหนึ่งกล้องผมผม อีกสักหนึ่งกล้องนะคะ อีกนะคะบังค่ะบังแสงค่ะเธอน่ะบังแสงอ่ะเธอน่ะบังแสง
ยูทูบบอกยูทูบเบอร์
ขอบคุณนะคะเดี๋ยวน้องขึ้นไป check sound แล้วค่ะขอบคุณนะคะมีมาปากกาเอาเลือกของกระดาษนี่
ยืนบังแสงเนาะ เขาก็ว่ามันมาผู้ใดติ
บังค่ะบังอ่ะบังแสง
ผู้นึงหนีบไว้ว่ากัน
นี่บอ
ว้าว
ที่ที่แม่เหรอ
แม่กำลังมา ยังไง ให้ไหม
แจกลายเซ็นเสืออีกแล้ว
จะบ่ต้องซื้อก็ได้มั่งตัวเดียวเดียวก็คุ้มละ
น้องอุ๋ง
จะบ่ต้องซื้อก็ได้ตัวเดียวก็คุ้มคักไอ้คนซื้อๆนี่อหย่างหา สองก็ศูนย์สี่ ลอยมาที่พี่
มานแล้วมานแล้วมื้อนี้มาน
มันได้เลยเด้อ
อ๋อ อ๋อ
พ่อหมอนมา
มานมานมานน้องน้องสิขึ้นไป
พ่อหมอน
check sound แล้วบัดเนี่ย
พ่อหมอน เอาเพื่อสั่น
บอกกำลังคือซื้อพออะไรซื้ออย่าง
เออ เอิ้นพ่อหมอนมาติต้องบอกกับพ่อพร เอฟ ซี ไปเอิ้นพี่หมอนเอิ้นพ่อหมอน พ่อหมอนพ่อหมอนเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว เป็นพ่อให้ด้วย โอ้ยเพลงนี้ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ตัวนี้เพลงนี้มันว่าลิขสิทธิ์ติปิดเสียงเอาเลยบัดนี้
ลมหนาวพัดมา อีกคน หนาวกระมวลหัวใจปวด ยามหนาวมา เจ้าคงมาจะทำรวนลมหนาว
สวัสดีค่ะอยู่กับช่องครัวลำเพลินแม่สุภาพนะคะคลิปเมื่อกี้นะคะ
อ่าแจกลูกทดลองครับสบู่อิงออน
เป็นก้อนเล็กนะครับเป็นก้อนเล็กเอ่อเป็นก้อนทดลองใช้
อ่าครึ่งแรกนะคะมันติดลิขสิทธิ์นะคะเสียงก็อาจสิ เงียบไปนะคะ เพราะว่ามันมีเพลงลิขสิทธิ์หน้าเวทีเนาะค่ะยางน้ำก้นน้องอุ๋งอิงขึ้นมา check sound เนาะค่ะบัดนี้ก็สิพามาเบิ่งช่วงที่ว่าบ่ได้ร้องเพลงแล้วนะคะพามาเบิ่งน้องอยู่หน้าเวที นะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ก็มาหาอยู่หน้าเวทีกำลังแจกลายเซ็นเนาะค่ะมาถ่ายรูป ทั้งงานตอนนี้ก็เตรียม check sound เนาะค่ะไอ้คำมกำลังอ่าแจกสบู่อิงออนนะคะ
มายกถุงให้เลย ใครยังไม่ได้เออ
คลิปบางคลิปที่ลงไปนะคะแต่มันเสียงเงียบเสียงอย่างก็คือว่ามันมีเพลงลิขสิทธิ์ทั้งหมดจำเป็นจะต้องปิดเสียงเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องต้อง
ตอนนี้หมดแล้วที่เหลือนะครับอีกสักครู่หนึ่ง
อันให้ทำความเข้าใจตรงนี้เนาะค่ะ
เออเอาทั้งพุ่นขึ้นสักก่อน พี่น้องที่ยกให้รอบนอกรีบเด้งแล้วไว้นะครับเข้าสู่ภายในนะครับเพราะผลงานการแสดงใกล้จะเริ่มขึ้นแล้ว
อืม ใช่ เพราะว่าอยู่ตรงนี้หาง่ายนะครับ
จ้ะ
ไลน์ทักบอกเพื่อนๆว่าอยู่หลังโรงงานซีเกตหาง่ายเหลือเกิน
หาง่าย
โอ้โรงงานซีเกตคนเยอะนะ
จ้ะ
หลายพันคนเลย
หรือจะปักหมุดที่วัดก็มาเลยนะครับวัดใหม่ชัยมงคล
อ่าปักหมุดที่นี่เลย ครับผม
นะครับเขามา
อ่า
เออถึงที่ถึงสนามเลย
ครับ
สนามเป็นที่หาง่ายครับบ่ห่างไกล
ท่านที่มาถึงแล้วนะครับ รีบซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าสู่ภายในเลยครับพี่น้องครับบัตรร้อยสี่สิบบาทเท่านั้นเองครับไม่แพงครับคนโคราชบ้านเรา
จ้า
มาสนุกสนานร่วมกันกับจนถึงนาทีสุดท้ายกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง
วันนี้ขอบคุณไมค์ใหม่เนี่ยสองอันนี้
ใหม่ๆใช่ไหมเนี่ย
จ้าตัวใหม่เลย
โอ้โหสุดยอดครับ
เจอวันนี้วันแรก
เออ
นี่เพราะนั้นฟังเสียงเด้อทีมงานนักแสดงต้องรักษาไมค์
ใช่
เห็นไหมถ้าถ้าไมค์มันตัวใหม่ที่ไม่มีการกระทบกระเทือนกระทบกระทั่ง
ใช่ ถูกต้อง
นะครับเสียงมันก็จะออกชัดออกใส เออเอาอันนั้นออกซึกดูเอาลองบอกบ้างด้วยแบบที่นี่
อันนี้ฟังระบบไมค์เก่า เกาเก่า
<laughs> สิเป็นไง่ เออ
ใครเป็นคนกับเท้าเท่า
เออก็ธรรมดาล่ะ
สามสี่ห้า
ก็ค่อยปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเนาะ
ทดสอบเช็ควันวันวันชี้ชี้ชี้
ค่อยปรับปรุงไป
อ่ะไป
เฮ วัน เย่ไป พี่น้องที่อยู่ภายรอบๆครับผมเดินทางมาถึงแล้วซื้อบัตรซื้อตั๋วเดินไหนก็ได้เลย ซื้อบัตรซื้อตั๋วจับจองมองหาที่นั่งกัน
อยากมีคนนิ่งสวงมันเพื่อสิดีแท้ลาสดมาจนลาบอกเคยมีหัวสักทีมันเป็นตัวอายน้องว่ามันสิดีสิให้เน่งอยู่นี่บอกให้ตัวอายไปใส่สดมาอยู่นี่ก็หลายปีแล้วลาเจ็บมาจนลาบอกเคยมีไผเข้าใจมันเป็น น้อง บ่ได้ผู้ใหญ่ก็ว่าสิทาสิทาสิทาทาทาแต่พี่ โอ้ น้องตัน น้องตันตันตันเพราะพี่ สิหายใจมันก็บ่ได้สักทีน้ำมูกน้อง